พอๆกับตำแตงครับ ต้มหัวปลาแซลมอนครับผมวันนี้มาแซ่บๆกันเลยครับผม
เสียงกากเสียงอะไรกัน
เป็นไง
ไปแซ่บกันเลยครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่เขาครับกินข้าวน้ำกันครับผมตำแตงกับปลาแซลมอน ต้มแซ่บๆครับผม
สวัสดีจ้ามาพบกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้กับแพตตี้กินชาแนลว่าจะแซ่บมื้อนี้มาโอ้กับไอ้กับไอ้กับไอ้ใช้เกลือจ้ะครับ
สวัสดีครับผม มาเบิร์ดพาแซ่บครับผม
อืมมื้อนี้มามื้อนี้มีเมนูตำบักแตงกับต้มปลาหัวแซลมอนจ้า
ต้มหัวปลาไว้หมด
เออต้มหัวปลาเออบ่บอกระยะห่างมาจ้ะเดี๋ยวเขาวเหนียวเก่าผักกะคือเก่าแล้วจ้ะอยู่เกาหลีเกาหลีมันก็หากินยากแน่นอนนึงคือเก่า
ข้าวเหนียวต้องนี้ครับ ครับ จะแซ่บกันครับ
มาจ้าโอ้ยมันสิขวมเลยจ้ะพอ <laughs> มากินข้าวกินข้าวกัน
บอกยังไงตัดเลยครับ
มาจ้ะ มันหอนได้
ได้กินแล้ว
เดี๋ยวพอลงเสร็จเลย อ่ะ บักแตง
โอ้น้ำตุ่มปลาครับไอ้บักหวานไม่น้อยไอ้ดำคือ
มา อ่ะที่ท้อง
อันตัวเองเลยบังแตงเจ้านี่
ปลาแซลมอนท้องมันจ้ะ
ลองปลา
หัวปลาแซลมอนนี่ก็ไม่ธรรมดาจ้ะ แล้ว สองน้ำมันด้วย มามา
อืมรอด เอามาแกงใส่ข้าวโพดไหม
แต่มาแกงใส่กับหัวผู้ใดเคยกินได้จ้ะ หอมไม่ต้องก่อยเลยจ้ะ ท้องปลาแซลมอน จะเลยปลา ปลามันหอน
เจ้าหวะจุ่มไม่ลง
มากินร้อนๆ
ฉันคิดว่ามากเลย อืมดูตามก็เลยครับ ตามก็เป็นไง จับเนาะ
นี่สองเพจนะจ้าฝากติดกดติดตามให้เด้อ ไปแล้วก่อนจ้ะ เสีย
อืม
มันต่างครับว่าได้ แบบมีแห้งคอ อ่า กินกันไปนะ
เบิดน้ำเบิด
ยังไง
ถูกน้ำครับ
แซ่บนะแซ่บขนาดนั้นเลย
ครับ เบิดนั่นไป ไป
กินได้ อืมอยู่ให้ผัก เอาพริก อืม มาจะจ่อยแบบพริก เอาพริกมั้ง เดี๋ยวนะ ต้มใส่มะขาม ขามแม่ก็ส่งมาให้จ้ะ แม่ยายกับแม่เฒ่าส่งมาให้ถึงบ่
เนี่ยกับแม่นะ
อืม
เอาวันมาพี่น้อง
แม่กับแม่ยายส่งมาให้ แต่มันตามกวักมาให้หลายๆอยู่จ้ะ
เอาหลังละ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนอยู่เกาหลีหั่น มากวักนี่ให้คนทั้งบ้านตากแข็งมาแล้วก็มาต้มกินโอ้ได้ฟีลดีเลยจ้ะ
ที่เป็นไงเลยต้องเลยหกพันบอก
น้อยเดียว น้อยเดียวของเรา
สองหมื่นหกพัน
อืม
ค่าตรงค่าตรงงาน
ซ้ำ ซ้ำมากวักน้อยละมาไป
อร่อยอยู่แล้ว
เอาไป
ทำไมแล้วอร่อยแล้วค่าตรงอยู่ดิ
เนาะมันไปบวกค่าส่งเนาะค่าส่งไปต่างหากไปแล้วเนาะ ไปบวกค่าส่งมันก็ไม่แย่งเลยเนาะ มากวักน้อยนึงนี่มันขายน้อยละประมาณสามพัน พันวอนก็เป็นยี่สิบห้าบาทเนาะเอาตีสักยี่สิบห้าบาทแล้วนะ
โอ้เกือบร้อยเลย
สามพันวอนโอ้เจ็ดสิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทสามพันวอนเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
สองร้อยร้อยห้าสิบจ้ะ เอาประกาศกินเกาหลี ทั้งหมด
แพงเกิน
แต่เรากับเราเพื่อนมันก็ชอบเป็นเจ้าของไม่ได้นะล่ะ แต่โดนเขาซื้อกินเทือนมันกัน เขากินได้อยู่ นั่นนี่คือได้
นะครับ
แล้วเขาบอกแกง
บ้านน้ำตก
เขาบอกแกงเราจะมาพริก เราพริกโอ้สม มะขาม
ทำมาพี่ครับ
อืม
อุ้ยโอ้ครับ มันดูดปัดไว้ น้าเนี่ยตัวกระจุก
ดูสุดยอดมาจ้ะไปกินน้ำกัน ใส่น้ำต้มปลา ผักลืมบอกใส่ผักกระแยงแห้งแล้วนี่นะจ๊ะ วะความบานมับ มันตักตักเลย
โอ้เสียนะหาไปเสียดายอยู่หน่อย
มันไม่อยากจะสวย
ตัวใส่ชาอีกไปเลย
สุดยอด
พี่น้องกินงานนั่งเลยพี่น้องกินได้กินแซ่บๆนั่นละ
สนามนี้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดเลยจ้ะ
มีเต็มช่องเลย
ขอโทษขออภัยด้วยแต่ข้ากินบ่สุภาพ กินเขาว่ากันเลยจ้ะ เอา ถ้ากินก็แซ่บไปแซ่บมันนะจ้ะ ตกปลาแซ่บดีว่ะ ถ้าได้ได้สูตรที่ใส่ปลาแดกลงไปหลายๆเลยจ้ะแซ่บนัว
มาเก็บหมด สลาย เอ๊ะแซ่บไหม
วางไว้วาง ยังดีครับ
เดี๋ยวคนจะมาจัดตัวเนาะ
เรียวเลยจ้ะเรียวมาก
อืม
นี่ประเดี๋ยวบนคลิปจบไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปเป็นกี่นาทีก็ได้
มันก็อิ่มเลยเอาไปลองกัน
เอาเลยครับ ขอ แซ่บนะพี่น้องตอนนี้เนาะครับเนาะ
กินนี่มากับ ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะวันนี้กินอิ่มนะ ฝากกดติดตามเพจก็นะจ๊ะแพตตี้กินจนแนวมันแซ่บกับ
อีสานกินแซ่บ
เอออีสานกินแซ่บเลยจ้ะบาเบอร์อีสานกินแซ่บเลยจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า